สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมิวอาซีครับ นี่คือ กันดั้มไฮนิวกันดั้ม
มองกล้อง ด้วยมองกล้องด้วยโอเค
real grade หนึ่งต่อร้อยสี่สี่ สเกลของมันนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับถือว่าเป็น real grade ที่ทำออกมาได้ดีที่สุดตัวหนึ่งในปีที่แล้วนะครับ ถือว่าดีที่สุดและเป็นกันพลาที่ทุกคนควรจะมีติดบ้านไว้นะครับ
โอ้โห
ในส่วนของตัวนี้นะครับผม
ป้องกันโควิดได้ด้วยใช่ไหม
ฮะ
ป้องกันโควิดได้ด้วยใช่ไหมตัวเออเออโอเค
อ๋อไม่ไม่ป้องกันครับตัวใครตัวมันติดมันก็ไม่ได้ช่วยคุณนะครับหนึ่งโป๊ะ
โอเคโอเค
เอาว่าเจ้าตัวนี้นะครับถือว่าเป็นกันดั้มและกันพลาที่ค่อนข้างดีทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นอย่างแรกเลยข้อต่อมันทำดีมากครับ และอย่างที่สองขนาดตัวไม่น่าจะเรียกตัวเองว่า real grade ควรเรียกว่า master grade ครับ
Master Grade ครับผม
ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นกันดั้มโดยปกติแล้วจะมีขนาดตัวอยู่ที่สิบหกเซนติเมตรถ้าเป็น master grade นะครับ แต่ตัวนี้คือ real grade สูงสิบห้าเซน
สิบห้าเซนครับผม
คุณคิดว่าขนาดประมาณนี้มันจะเจ๋งขนาดไหนล่ะครับ
อือฮึ
และเรื่องข้อต่อผมต้องพูดว่ามันเจ๋งมากๆ ตรงที่ว่าผมสามารถขยับทุกส่วนได้โดยไม่ต้องกลัวหลุดครับ
อือฮึ
ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นน่ะเหรอเพราะผมประกอบดีไงล่ะ
อือฮึ
ตรงส่วนของลูกเล่นนะครับเจ้าตัวนี้มีลูกเล่นอยู่มากมาย แต่ส่วนที่ผมอยากจะแนะนำให้รู้จักกันก็คือตรงส่วนของปากกระบอกปืนที่ซ่อนอยู่ตรงข้อมือตรงนี้ เพียงคุณงอข้อมือออกมา ปากกระบอกก็โผล่ขึ้นมาได้ ยอดเลยใช่ไหมล่ะหักกลับเก็บ ตรงจุดเด่นของเจ้าหุ่นตัวนี้มีอีกอย่างหนึ่งคือตรงส่วนของ backpack backpack จะมีตัวท่อจ่ายพลังงาน ซึ่งเหมาะสำหรับหุ่นที่ใช้ในการต่อสู้ในระยะยาว เหมาะสำหรับหุ่นที่เป็น full armor แต่ใครจะรู้ว่านี่มันแค่ไฮนิวกันดั้มธรรมดา
อือฮึ
funnel ทั้งหมด หก ตัว จะติดอยู่ที่ปีกทั้งสองข้าง ข้างละ สามชิ้น และจะมี Hyper Bazooka ที่ผมไม่รู้ว่าชื่อจริงเรียกว่าอะไร ติดอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งกระบอกได้ ส่วนของโล่นั้นออกแบบมาให้ติดได้แค่แขนข้างซ้ายโดยเฉพาะ และเมื่อพูดถึงแขนข้างซ้ายจุดเด่นของมันอยู่ตรงนี้ครับ กึบ beam saber ติดข้อมือ
อือฮึ
ถือว่าเป็นของเล่นที่ดีมากชิ้นหนึ่ง
อืม
เรื่องของขาไม่ต้องพูดถึงครับ ตัวนี้จุดเด่นน่าจะอยู่ที่ขาอีกส่วนหนึ่งเลยก็ว่าได้ ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นน่ะเหรอ เพราะขามันสามารถเล่นลูกเล่นได้เยอะมาก ผมไม่อยากจะพูดในคลิปนี้เพราะน่าจะยาวเกินไป แล้วดูถ้าพ่อแม่หิวข้าวแล้วต้องให้เขาไปกินข้าวก่อน
โอเค <laughs> โอเค เสนอ เสนอ เสนอราคา ราคา
สนนราคาตัวนี้ซื้อมาพันสามขายต่อเก้าร้อยครับ
โอ้ยทุย เอางี้ค่าประกอบค่าอะไรเบ็ดเสร็จแล้ว จบที่เท่าไหร่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาท
ตัว
ไม่ขาย
ไม่ขายครับ
โอเค
ขายไม่ได้ครับ ไม่มีใครซื้อ
โอเค อย่าบอกไม่มีใครซื้อ คนที่ชอบเหมือนเราก็มีจำไว้ อืม โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ